คำถามอะไร
เดี๋ยวจะถามแล้วนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอายุสติมา น้องอายุสติมาค่ะน้องอายุสติมาค่ะ แล้วตรงนี้เป็นอะไรเจ็บๆเจดอกครับ
หนูชื่ออะไร
เตรียมตัวพบกับสาวน้อยมหัศจรรย์ที่จะเดินขาพันกันจนคุณต้องปวดหัว กับ สิบแปด คำถามที่ไม่ถามหาตัวช่วย อ้าวอ้าวแล้วจะพูดทำไม ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย กับเรื่องราวฉงนปนฉงาย จนคุณต้องผายมือ เออ คือว่าแกแกแกพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ช่วยแนะนำตัวสั้นๆ ให้ทางผู้ชมรู้จักกันนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะสติมานางอายุสติมาเป็นเจดอมีดิ้งดองไอทูน้ำตุ่มน้องนงโยโกะหุ่นหยาอายุ
เออเข้าเข้าใจเข้าใจคำว่าสั้นๆไหมครับน้องสั้นๆพอนะครับ
เจดอ
อะไรนะ ขอขออีกทีหนึ่งพูดอะไร
เจดอไงจำได้ไหมเจดอค่ะ ช่องเยอะเชอะ เชอะ เชอะชงควบ
โอ้ ลุ้นยิ่งกว่าบอลยูโรอีก
พี่ตังห้าพี่ตังสติมา
สติมานั่นนะเธอ
อายุเป็นสติมานะพี่ตังเป็นนาควุฒิ ได้เน็ต
พ่อ
พ่อบทญาติเยอะ มากตาตู
ย่าอยู่
แล้วก็แม่เนตไอสมพ่อบอสอาบอยย่า
นี่สติมาหรือชื่อยุ้ยเนี่ย ญาติเยอะขนาดเนี้ย
ตอนนี้พ่อเท่านี้แม่เออก็เท่านี้
เฮ้ย
เออก็เท่านี้ เออก็เท่านี้
ทำไมอ่ะ
อ้าวโลกไปหมด อ้าว
ไม่ตัวจิ๋วไง
ผมแห่ตัวจิ๋วนี่เอง
ยังห้าขวบอีกสองขวบ ยังอยู่ในบ้านกับยายสม
พี่ตังเป็นคนยังไงบ้าง
มีเอด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันเกี่ยวอะไรกับแอร์ล่ะลูกเอ้ย
ก็พี่
อายุเป็นน้องยังไง
น้องที่ดีเหมือนกัน แล้วก็พี่ที่ดีแล้วก็น้องที่ดี กินแบบไหน
กินแบบไหนก็ได้เถอะคุณ
ชอบกินข้าวกินข้าวข้าวกับข้าว
ข้าวลูกข้าวลูกไม่ใช่เข่า
กินจะกินเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ให้กินตอนนี้กลับไปนั่งก่อน
อ้ำแบบนี้ใช่ไหม ไอติม
ไอติม
ไอติมปิโป้
มีโป้
ไอติมโยเกิร์ตไอติมยาคู
ไอติมอายุทำเป็นปะ
ปั๊มแป้งอยู่ในตู้เย็นนู่น เดี๋ยวพี่ให้กล โกได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ รอได้จ้ะ รอได้ ใจเย็นมากเวอร์
ชอบกินขนมซิงเกิล ซิงเกิล ช็อกโกแลตไมโล สีเขียว สีเขียวก็ไม่เผ็ดสีสีแดงก็ไม่เผ็ดสีที่เป็นแบบ ชมพูอ่ะเผ็ดมากนะ
เอ้า มันเกี่ยวอะไรกับความเผ็ดแล้วเนี่ย เออ หรือหรือหรือว่าเราไม่เข้าใจไปเอง
ให้ดูอาหาร
เออ เออ
ที่มีไฟที่มีไฟตัวใหญ่มากตัวมันแบบใหญ่มากดูทีวี
ที่ไหนอะ
ฮะ ทีวี
ไฟ แล้วแล้วนม
นม
แล้วนมแล้วก็ไฟ
นมไหนอ่ะ หมายถึงวัวหรือเปล่าเรา
แล้วก็ หมา
อืม
แล้วก็แมวปลาปลาดุกปลากินอาหารที่เรามีปลาดูดู อาหารปลาที่เป็นแบบเม็ดเม็ด
แล้วให้อะไรควายกินนะคะ
ให้ย่ามันไง
โอ้
อายุจะให้มันกินถือกิน
กลัวไหม
ไอ้กลัว
แล้วอยู่ให้อะไรยีราฟกินนะคะ
ให้ต้นไม้เขา
แล้วอยู่ให้อะไรช้าง
ตอนอายุเป็นเด็กๆนะอายุเอามือเข้าปากเหยียบ
เฮ้ย ถามจริง
ร้องก็คือร้อง
ขออีกรอบ
ร้องก็คือร้อง ร้องก็คือร้อง
เออ อ๋อเออ อืมอืม
ร้องก็คือร้องร้องก็คือร้องร้องก็คือร้อง
ดูน้องจะอินกับเพลงจริงๆนะครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ
แค่มันมันชื่อชื่อใหญ่
ไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลง
ใหญ่
ดูเหมือนน้องจะชอบไปทางเต้นด้วย
เป็นง่ายเหรอ
ไม่น่ารักเลย
ขึ้นมือแต่ไอ
แล้วอะไรอีก
อ่ะ
หายใจได้
อ่ะ จังหวะไม่ต้องแหละ เลิกเลิกจังหวะไม่ต้อง เฮ้ย
เหนื่อยแล้ว
เนี่ย
เหนื่อยแล้วขนมแบบนี้ได้ไหม
เหนื่อยก็ต้องนอนเนาะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม นอนแบบนี้ได้ไหม ก็ได้เหรอ
เอ๊ะ อ้าว โอ้โหท่านอนทำไมมันดูเหนื่อย
แบบนี้นะ ไอ้วัวไม่ได้
โอ้ทะเลาะกับตัวเองไปอีก
แบบนี้แบบนี้ได้มากกว่า ได้อายุทำงานเก่ง
เฮ้ เมื่อกี้ใครนอนกันนะ
อายุว่าอายุเก่งจริงไหมแม่
โอ้โห เก่งแบบไม่ต้องให้ใครอวยเลย
เย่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 
เก่งเท่านี้
ตอนนี้ตอนนี้อายุเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้อายุเก่งเท่านี้
อะไรจะเก่งขนาดนั้น
มีครับ
มีความสุขเรื่องอะไรมั้งคะ
รักแม่ อาบูม
เรื่องแม่กับอาบูมเหรอ
แล้วก็พ่อบอยอ่ะอาบอยด้วยอายุเป็นเด็กดีไงไม่เธอกับพี่ตัง
อ้อ อย่างนี้นี่เอง
โบจ๋าอยู่วังนะ
อาบอยอะ
อาบอยอยู่วังนะ
โอ้โห พ่อละลายไปแล้วลูก
กดติดตามให้ไอยูด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บายบายบาย
บายบายจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โหก้มโอ้โหโอ้โหหัวจะติดพื้น โอ้โหมารยาทงามสุดๆ